90พี่แต้ว บนบนพี่หนุ่มจะไม่ได้หนึ่งนะ กลางกลางจะลบ 5
โอเคทุกคนวันนี้ผมจะจัด tier list ไททันทุกตัว มันก็จะมีตั้งแต่
แต้ว36 92 24
เทพเจ้าโคตรโกงเก่ง เอ้ยก็เก่งอยู่พอใช้ห่วยแตก
มัน 340พี่เหลืออีก 1,100
ไม่ควรมีนะทุกคน
มี 246 120
งั้นเริ่มกันเลย เริ่มแต่ตัวไหนดี
เป็นลบ 28
ไททันกันไททันนี่ผมให้
246 120
โคตรโกง ไททัน
120เป็นลบ1,160
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะ
3ตัว
มาจัด tier list นะทุกคน
เป็นลบ 220
ไททันทุกตัวนะคน ผมเอามาทุกตัวจริงๆนะทุกคนนะ
220 บนแม่นุชจะได้แค่ 2 4 นะ
ไม่มีลาสมาปนเลยนะทุกคน อาจจะมีตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นลาสหรือไททันนะทุกคนแต่ผมเห็นมันตัวใหญ่ไงผมก็เลยเอามา
ตัว 3 3ตัว 60 แม่นุชลบ 600
โอเค มันก็จะมีตั้งแต่ เทพเจ้าโคตรโกง ก็เก่งอยู่ พอใช้ห่วยแตกไม่ควรมีอยู่
อีก 12 นาที
งั้นผมรู้ เริ่มตั้งแต่
อีก11 แม่นุช
ตายไททันแล้วกัน
อีก 12
ไททันที่ผมให้โคตรโกงนะทุกคนนะ
พี่ ได้12 2ตัว 70 เป็นลบ 520 นะ
ไททันคอมพิวเตอร์แมนผมให้โคตรโกง ไปนั่ง
แม่นุช2 ตัว40
จิ๊บ ไททันดิวแมน
แม่นุชลบ 60
ผมให้โคตรโกง
พี่แต้วเพิ่ม2 ตัว 40
ไททันทีวีแมนอัปเกรดผมให้โคตรโกง
อีก 1,060
ไททันเพนซิลแมนผมให้โคตรโกง
ไวเดอร์ มึงลืมไว้อะไรเดอร์
ไททันคาเมราแมนเอ้ยไททันคาเมราแมน
ไปจ้า
อัปเกรด โคตรโกง
30
อินเกนนอตแอนโตทอยเล็ต
เบอร์ 3 เบอร์ 10
โคตรโกง ไททันซีนีมาแมนก็เก่งอยู่
25 38
ไททันฮอกแมนไม่อัปเกรด
18 12 24
งั้นผมให้พอใช้นะคนเพราะว่า
37
มันไม่ได้เก่งอะไรมากนอกจากใช้
22 เบอร์ 2 4 6 10 รอ
พลังมัน เอ้ย นี่ผมไม่เน้นกัน เพราะว่ามันก็ เก่งอยู่และแถมพลังโกงแหละ
29 17
ตายไททัน เอ้ยตายไททันส้ม
31 เบอร์7
ตายไททันส้มกับ
21 4 30 รอ
ชมพูนะคนผมเอามารวมกันแล้วเพราะมันเก่งพอๆกันเลย
3 9 4 5
ตายไททันส้มกับตายไททัน
3 2
ชมพูทุกคนอยากรู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงใช่ไหม
2 0 1 9 เหลือ 2,600
ไปดูได้ที่ดอมสตูดิโอได้เลยนะคนเดี๋ยวผม
นะ
แปะช่องชื่อช่องเขาไว้นะ
ได้3วง600เหลือลบ620นะ
ผมเอาโคตรโกงแล้วกัน
ต่อไปที่เบอร์7
ไททันสปิเกอร์แมนอัปเกรด ผมให้ ก็ เก่งอยู่ Titan Speaker Man ไม่อัปเกรด ผมให้ห่วยแตก ไททัน
11
Pencil Man มึงไม่อยู่เลยปะ ไม่ควรมีอยู่เป็นตัวร้ายไม่พอแม่งยัง
9
โคตรกาก
แต้ว
Titan Drill Man อัปเกรดอันนี้ผมให้ อยู่นี้กัน Titan TV Man ผมให้ตรงนี้
3 6 9 12 2 4
Titan Cameraman
จะเหลือบวก 220นะ
ไม่อัปเกรดผมให้ เอาไงดีทีนี้ อยู่อย่างนี้กันนะ Titan Speaker Man แบบไม่ใช่ Titan Speaker Man
หาว่างบวกกลางล่างจ้า
แต่เป็นไททัน มันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้วะคนจำชื่อไม่ได้แต่ตัวเนี้ย
บน
โคตรโกงเลยคนโคตรโกง ใช่ไหมสามารถชนะ Titan Hawkman อันนี้ได้ทุกคน ชนะได้ทุกคนแบบ1-1อ่ะชนะได้ โคตรโกง เหลือสองตัวเนี้ยสองตัวมหาบรรลัย มหาบรรลัยโคตรโกง เทพเจ้า เทพเจ้า โอเคทุกคน เนี่ยคนนี่คือ playlist นะ ไม่ควรมีอยู่ ก็คือ Pencil Man ไอ Pencil ชื่อเหี้ยอะไรวะ น่า Pencil อะ ห่วยแตกคือ Titan Speaker Man และ Titan Drill Man พอใช้
22กับ8ล่าง
Titan TV Man Titan Cameraman ก็เก่งอยู่ Titan
18 กลางกลางไม่เลย100 แต้มตก 11
Cinema Man Titan Clock Man Titan Speaker Man โคตรโกง
71
โคตรโกงโคตรโคตร
แม่ลบ 1เอ้ยแม่ลบ1 2 3
ก็จะมีหลายตัว
6
<laughs> หลายตัวเลย หลายตัวมาก นั่นก็คือ
7 6
ตายไททันร่างแรก
10ล่างจ้า
ไม่ใช่ร่างแรกดิ ตายไททันร่างไม่สมบูรณ์ คอมพิวเตอร์แมน ไอไททันคอมพิวเตอร์แมน ไททันดิวแมนอัปเกรด ไททัน
แอม3 6 9 10 11 12 2 4แอม2 4เป็นลบ8
ซีนีมาแมนอัปเกรด ไททัน อ๋อ
6
ไททันเพนซิลวูแมนไม่ใช่แมนนะ
1 1 2 3 4 5 6 101
แมนเป็นผู้ชายแต่มันเป็นผู้หญิงก็เลยเป็นวูแมน
เป็นลบ 400
ไททันคาเมราแมน
ไปแล้วค่ะ
ร่างไม่สมบูรณ์แม่งโคตรคุกเลย แต่ผมให้โคตรโกงอยู่ดีนะคุณขนาดไม่ร่างไม่สมบูรณ์
รอจ้ารอ
มันก็โคตรโกงเลย เอนเกนอตแอตโตทอยเล็ต
31
ตัวนี้ผมที่ผมให้มันโคตรโกงอ่ะ
เบอร์ 1
คนจำตอนที่มันยิงไททันสปิเกอร์แมนใช่ไหม
87
ขนาดไม่โดนนะโดนที่เฉียวนะ
42
ไททันสปิเกอร์แมนนี่
45
ตกโดนภูเขาเลยอะแบบตุ้มเลยอะ
43 32
ผมเชื่อแล้วว่ามันโคตรโกงเลยตัวเนี้ย
23 33 เบอร์ 5
แล้วก็ตายส้มกับตายชมพูเนี่ยผมให้มันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันเก่งพอๆกันเลย
37 26 48
นั่นก็คือโคตรโกง
44
ส่วนไอ้ตัวเนี้ย
เบอร์ 6
แม่งโคตรโคตรแม่โกงเลย
38 47 11 รอ
รู้ไหมว่ามันโกง
เบอร์ 88
มันสามารถชนะไททันคล็อกแมน
41 5 รอ
ได้แบบ1 ต่อ 1เว้ยจริง
40 131 รอ
เออ แต่มันแพ้ทางงูจีแมนแบบมีแขนมีขาอย่างเงี้ย
22 306 รอ เบอร์ 4
ส่วนตัวต่อมาคือ
142 รอ
เทพเจ้าตาไททัน
35 11 ดีค่ะ 6
เทพเจ้า ไททันคล็อกแมน แล้วก็ต่อไททันร่างสมบูรณ์ โคตรโกง